โอ้โหไม้มงคลของน้าเล็ก ที่ ได้มาสะสมนะก็ถือว่าสวยงามมากๆฮะ ก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลแบบตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะ แถมมีชื่อดีด้วยฮะนะก็คือ เพชรพระนารายณ์นะหรือว่าขุนโจรกลับใจ ก็ได้รับการแบ่งปันมาจากบ้านไร่วังพยอม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กที่ ถือว่า สวยงามแปลกตาอีกชนิดหนึ่งนะ ก็เป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของ เมตตามหานิยมเรื่องของการทำมาค้าขายนะ หรือว่าสมัยก่อนจะเกี่ยวกับเรื่องของการนำติดตัวพกติดตัวเพื่อที่จะไปให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะในการที่จะไปสู้รบหรืออะไรเนี่ยนะนะสมัยก่อน แต่สมัยนี้น้าเล็กก็ปลูกเอาไว้นะ เพื่อประดับเพื่อสะสมนะ เพื่อความเป็นมงคลนะสวยงามด้วยนะฮะนี่แหละ ไม้มงคลที่ชื่อว่า เพชรพระนารายณ์หรือว่า ขุนโจรกลับใจฮะ เดี๋ยวไปดูลักษณะต้นของเขา น้าเล็กก็ได้มาจากการแบ่งปันของ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนะ น้าเล็กก็ไม่เคยมีไม่เคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะ ก็ได้มากอหนึ่งก็มาปลูกใส่กระถางใหญ่แล้วก็ แยกมันเป็นได้สามต้นเลยนะกำลังเริ่มที่จะ สวยเริ่มงามแล้วแทงยอดแทงอะไรออกมากันฮะ ดูลักษณะความโดดเด่นของเขาเนี่ยดูลำต้นของเขาก็จะเป็นมีหัวอยู่ใต้ดินเป็นข้อปล้องนะฮะ แล้วก็ กาบใบของเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะออก เวียนสลับกันนะ แล้วมี ก้านหรือกาบใบยาวนะ ลักษณะใบก็เป็น เนี่ยมีก้านสีเขียวใบคล้ายหอกเนี่ยลักษณะเหมือนหอกนะฮะ ดูได้เลยฮะเนี่ย เหมือนหอกจริงๆเนี่ยฮะ ด้านโคนของใบหอกเนี่ย เนี่ย ปลายเรียวแหลมเลยเหมือนจริงๆฮะเหมือนจริง นี่แหละเพชรพระนารายณ์นะฮะ หรือว่าขุนโจรกลับใจ ปลูกง่ายไหมปลูกง่ายนะปลูกก็ เนี่ยปลูกใน ดินร่วนปนทรายที่ชอบนี่แหละนะ ส่วนน้าเล็กก็ เอาดินใบก้ามปูหมักนี่แหละนะ ผสมกับกาบมะพร้าวสับ ระบายน้ำได้ดีเนี่ยนะฮะ สวยงามฮะฟื้นตัวเร็วมากๆเลย เขาจะออกดอกในช่วงประมาณสัก หน้าหนาวนะประมาณสักเดือน ธันวานะ ดอกจะ มีสีขาวนะคล้ายๆคล้ายๆธูปจีนเขาว่างั้นนะ เดี๋ยว ออกดอกจะถ่ายให้ชมกันนะ ไม้มงคลดีๆแบบนี้นะน่าสะสม ก็พามารู้จักกันนะ เผื่อใครที่ชอบไม้มงคลจะได้หามาสะสมหามาปลูกนะ นั่นเลยก็จะ ได้มาหนึ่งกอก็จะพยายามขยายให้ได้เยอะที่สุด นะ ไปเรื่อยๆนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมไม้มงคลนี่แหละฮะนะที่ชื่อว่าเพชรพนารายณ์หรือว่าขุนโจรกลับใจกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ